สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
แย่งมันขึ้นได้แต่แย่ง
เออให้ปู่
ใส่ชื่อแย่งได้จ้ะ
หำเลือกก่อน ก็ลูกแย่งแย่งเขาก็มีแต่ว่าลูกมันก็มีนั่นดิมันเบาเนาะ
มันเบ้าเนี่ยนะเห็นบอก
อันนี้นะมันแต่มันก็บ่ยาวปานใดแต่ว่าใช่นะคักเลยมันหนัก พอกับเขยหล่าคือเขาพี่น้อง ลงแต่รถปุ๊บก็ ชื่อนมแล้ว ในห้างเจ้าของบ่แซ่บบ่
มันมีแบบนี้
เออมันคนละแบบเอามาคนละหม่อง มื้อนี้ก็มาบ้านพี่น้อง มาแล้วก็มาแวะเอื้อยก่อน ให้พอแฮง ยับไปแน่อ้ายยับไปจักหน่อยให้น้องเข้าไป เออ
น้อย
ก็เลยได้มาข้าวโพดกับหมักถั่วดินมา แล้วก็เอา เฮ็ดงานอยู่ใช่พี่เคย ไหนปิ้น โอ้เพิ่นเฮ็ดเปิ้นน่ะนะ มั่งเหินบ่
มีได้งามได้เอ็กโค คันว่าใครจะเอ็กโคกับไผ่
เออ เอารถมาเฮ้อลูกสาว ขี่ประมาณเธอสองเธอนี่แหละ เท่าก่อนกันดิ
นอไปแล้วหันแล้วของมันอยู่
บัดมันนั่งได้ยังมันขี่
นออยู่ฉันเล่งทองพี่
นี่ รถที่ป้าน้อยตั้งแต่วันเพิ่นซื้อให้เนาะ ใหญ่แล้วบ่ได้ใช้แล้วก็เลยเอามาให้
ทองนะ
น้อง สาวให้ ลูกสาวขี่
พ่อจะเอาไปบ่ให้เราเอาลูก ฉันได้เอ็ดวันนี้ให้เราไปเอ็ด
หยังลูก
เดี๋ยวจะเอาไปให้ให้ เอาลูกเอาลูก
โดย มาดิน
เดี๋ยวนั่นแล้ว
อันนี้บ่อันนี้ มาเอ็ดนี่มันก็อันนี้นี่ในเท่า
ข้างหลัง ไปเอ็ดให้ข้างหลังนี่แต่ว่าผ้าบ้าง
หยังลูกโดยโดย โดย
จ้าจัง
จะพอหมาละฮะถ้าจะพอมากินแล้วขนมในนะ
เอ้ยย่ากินเด้
เยอะเด้
เอ้ยย่ากินเด้เร็ว
ลงได้หายห้องนะมาได้เลย
โอ้ยใครแล้วก็
เอ้ยย่ากินเด้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยตายแล้วบ่ดิ
เอ้ยย่ากินเด้ลูก
นี่เฮ้อโอ้ยหมอนี่ขี้ที เอาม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 า โคโลดนะโฮกฉับนะ นี่
ไปเร็ว
กินจะหลอกรถ
เอามามากินแน่ขนมใหญ่นั่น
ยัง นกเฮ็ดหยัง
แล้วมาแต่เช้าพวก
มากับมาเหาะ
โอ้ย
มาฮอดนาทีสองนาทีนี่แหละ
มาเนี่ยมีเอาไป
หาหน่อไม้น้ำป้าปะ
ป้าไปหาหน่อไม้บ่นะ หาหน่อไม้อยู่เชื่อหาหน่อไม้กลางบ้านนี้
หายแล้ว
ไปกูมันหาหน่อไม้กูจะยอมแล้ว
ป้าไปหาแค่นี้บ่
ก่อหันนี่บ่ ก่อหาแจ่โซนนี่แหละ
ป้าลาไปเบิ่งป้าหาหน่อไม้ปะ
อืมมันละมันได้มันเฮาสิเจ้า
ไปเลยแม่ไปหา หน่อไม้นำป้าไป
ทำเฮ็ดชักมันได้ร้อย
บ่มีปีนี้ไง
ได้
เออลงไปอยู่หลุมบ่มีไผฮุดกี่ยังบ่ฮุด
โอ้ยเฮาบ่มี
แล้วก็ตะตูดนี่เนาะ
เฮาบ่ออกเนาะ
อ๋อ
ออกแต่ตะตูดตะตูด เขียวๆน่ะมันสิกินได้บ่
มันเป็นกระตูดกระด้านไม่ได้
มันได้ลงๆเนาะ
อืมมีทันได้นอแต่เก่าน่ะมันสิได้นอเลยเด้
บ่แล้วแต่เก่ายังว่าฉีดน้ำ ไป
ไปใช้ลูก
แล้วค่อยปลูกมันก็มี
ที่ไหน
ไปใช้ลูก
ยังนะ
เดี๋ยวผู้ไปดอนนะแม่มาหมกซุปเอาหวานนี่นะ นี่แม่เราไปถามมาเอา เดี๋ยวไปกินกับข้าว
มะม่วงกระชอนะ อ่า ยังลูก กินน้ำแม่
น้ำอยู่พี่ก็มีพี่
พี่พี่น้ำอยู่พี่ก็มี
พี่พี่
โอ้ยมาเด้อมาเด้อ
มาหัวดี
มาพี่น้ำอยู่พี่ก็มีลูก
เอาไปบ่งมะม่วงกันข้าแม่จะเลยมันเพิ่มละร้อนอยู่อ่ะ
จินออกไปมื้อนั้นบ่มี
มีแล้วแต่เพิ่มหุย อันนี้ก็ฮักกันดี
ไม่มีแต่หน่วยแล้ว
เย็บซะขี้โง่นะโอ้ย
นั่นแหละมันหวานจากเอาอยู่มาคงจะเอาอยู่เข้านะ
หวานที่ได้ได้ช่องปาก
ปลาไปเบิ่งป้าหาหน่อไม้ปะ ฮะฮะฮะ
รถพ่อแม่ของเรื่องมันคัทูนี่เด้ออ้อย เดี๋ยวมาบอกเขาได้ ไปหาของเรื่องมันคัทู
ชาบผลมาบ่วิแล้ว
เออเออกะฟองน้ำนะเด้เขาก็ให้อันละ สามพัน กีบ ห้าพัน กีบนะเด้ เขามาทูอันนี้เด้เขามาซาบเนาะเขาก็สิทู
ไปก้อนมันแบบพ่อแกเนี่ย หัวหน้ามันเนี่ยไม่ออก มือ
ลูกสาวก็นอนอยู่
โอ้ย
ใครได้แต่มันเย็นเด้
น้ำเปลี่ยนส่งนะ
เย็น
ผู้เชื่อเชื่ออ้ายอีได้ นะ
โอ้ยกับอ้ายนั่นแหละ
เชื่อเชื่ออ้ายยังลูก เว้าดังได้น้องตื่นเด้เอื้อยตื่นเด้
นอกกับนอกอ่ะไอ้แผลมันไม่นอก
ยังลูก
นะครับ คนละจุดก่อนกับพวกนั้นแหละนะครับ
โอ้ยเจ็บเจ็บ
นี่นะไปยืนดิเนี่ยมึงมึงมึง
ข้าวกับมาเบิ่งอากาศอยู่น้องไผ่
อืมมีได้มา
มาอยู่เด้บ่สบายเป็นอาทิตย์
ปั๊บมีสบาย
ไม่สบาย
อืม
ซักยาสามเข็มพุ
ไม่ใช่มัน
ช่วงบุญบั้งไผ่นั่นแหละ
ไม่ใช่มันสิจ่อยต้องแย่งเลย
<laughs> ห้องก็เสาได้
เรื่องอย่างนั้นเรื่องอย่างนี้อย่ามองไปเลย
สองสามมื้อ
เออเที่ยวอยู่ดอก
ไปหาหมอสี่เทื่อซักยาสามเข็ม
มึงอันมาอยากมากับกูไปกูเรียกให้กูโตอยู่ใช้เจ้าของไง
อืม ไปหาแต่หมอติ
ได้
มีได้มาแล้ว
เรื่องแกอันอย่างไงชอนเต้นอยู่แบบแบบอยู่
<laughs> เพิ่น เฮ้ยสุกลานเลย
ว่าอย่างไร วะ คืออันที่เพิ่งเอากันเนาะ แม่บักขี่มากับผู้โฟงอ่ะ ว่า มามากินข้าวพี่มา
ย่างแล้ว มาหาย่าเร็วๆ
มายากข้างนอกพอลงมันเลย
เฮ้ยย่ากินได้เร็ว
ว่าอีแฝงมาไปอัน
ๆมา
เพียงกับผู้เอ้ย เรื่องยำผู้เอ้ย
อืม
ไปไปส่องป่าให้มัน
ไป ย่างแล้วแหละ ไป
เกิด
ไป สิเห็นป้าอยู่บ่
เกิดได้นะ ใส่เอา บ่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 
ใส่เอาเองติเลย
เกิดมีอยู่
ใส่
จักแล้ว
ป้าหาหน่อไม้อยู่ไส
ป่าเมือง อยู่กันได้ไปช่องไปร้านหนึ่งด้วยเราหาบุญ
สิเห็นอยู่บ่
ห้องหาที่
โอ้บ่ฮ้องแล้วออกไปช่องอยู่นอกพู้นคันเห็นก็อยู่ทางนอกพู้นแหละ
บ่มีไฟฟ้าช็อตเลย
แต่เก่าโอ้ออกดีขนาดได้กอนี่นี่ โดย โดย อิหยังอือไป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  เห็นบ่ล่ะเห็นป้าบ่ล่ะ จะว่าป้าลงทุ่งหรือบ่จัก
เราบ่ไปไกลติงานลูกให้
บ่มี สุด
มันมีบ่เนาะเขาเจ้า ออกหลายคนแท้
อือ สิพอได้กินบ่จักพู้ต้องผู้ก็ฮอดพู้หมดแล้ว บ่เห็น
เออเขาจะไปคนเป็นขนมนี่ทำไม
มีบ่ แสดงว่าป้าลงห้วยแล้ว บ่ไปก็ตาม เอามาสิดาเอ้ยเนี่ยสุกอยู่ซองมา หาเหล้านะ ของเอื้อยอยู่บ้านปังนั่น เออ
เจ้าก็บอกว่าเอาไป
<laughs> เว้าเฮ็ดหยัง โอ้ ไปไปไปสิไปจับหยังโอ้มักเล็กแท้เฮ้ย ไปหาแม่หาแม่ เออกล้วยก็กล้วยไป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 ขอน้ำยาขอน้ำป้าไปขอน้ำป้าไป ไป บ่แล้วก็บ่กิน อ่าพอแล้วก็บ่กินลูก ไปหยัง โอ้ยหยังลูก มาเถอะนี่ บ่ให้พี่น้องเอ้ย ใครแน่มาเถอะนี่ ลงรถก็ลงง่าย หยังลูก
ทำคือได้ก็มากินนะ
เดี๋ยวนะเลยแต่
หัวเท้า
มัสลีกับมัทดิน กินบ่ได้เด้มันเผ็ดได้นะตัวกินบ่ได้เด้
ให้หมดขนมเท้าว่าเขาจับมือแล้ว
เออ ของว่าจำมาแล้วเนาะ
เอ๊ะบอกกับเปิดอันนี้เลย ไปตั้งแต่กระเด็นตุกตุยจัก
มาพี่ลูกมาพี่กินกับอ้ายนะขนมนะเอาลงลงกินน้ำกันนะ โปงลงขนมนะเออกินกับอ้ายนะ เออนั่งลงนั่งลง เออ นั่งอยู่หันแหละ ให้อ้ายจกเอาเองก็ได้
มันคือดินมันแก้นะพี่
แก้เบิ่งกว่าเฮ้ย
มันก็จะแก้ว่า ว่ามันจะแก้
อ้าว ใครจะฮู้ว่ามันแก้หรือมีแก้ก็แก้เบิ่งโลดแหละ เองก็มีฮู้
มันมาสิเตะ
มันน่าสิแก้อยู่ดอก ไปช่องเบิ่งเอ้ยก็มีเห็นซะช่องเบิ่งป้าเพิ่นก็ได้ โดย
ว้าว
หยัง
อันนี้คือมันก็เป็นแล้วว่ะ
หืม แก้ แก้อยู่ละ
อันนี้คืออัน
มันแก้อยู่บ่
นี่หลับกำเมื่อกี้กินกันเยอะนะ
แก้เลยเนาะ
ลูลูอันนี้เราคือมือ
บ้านมาทดินบ้านคันธจาร
อย่ามือเมื่อกี้
มาโลงอีหลีเนาะ
เอ้า เขาชื่อยาบอกปะ
อ้างเจ๋งเลย
อืม
กินกับข้าวนะอ่างด้วย
เอาเขากินกับข้าวได้เขาอย่าง
โอ้ ผมเห็นเอาไปเบิ่งมันมีได้บ่ซะ
อ่าง
เอาไปจ้าเอาเลยท้องมันแดดนี่นี่ ปู มันนึ่งข้าวสุกนะมาจี้เชียวผานี่ได้เสียยอดเลยก็ต้องเขาเรียก มีพวกเย็ดเล่
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี